คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ ตอนนี้มีสายคุณผู้ฟังรออยู่ครับชื่อว่าน้องซูซี่นะครับน้องซูซี่อายุสามสิบสองปีครับบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแถวแถวย่านคลองเตยเมื่อสักประมาณเจ็ดปีที่ผ่านมาตั้งชื่อเรื่องว่าคืนหลอนวันนอนโรงพยาบาลถ้าน้องซูซี่อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวัสดีเสียงใสจังเลยครับ
<chuckles> ครับพี่
<laughs> น้อง
พี่หนูขอแก้ไขนิดนึงคือสิบเจ็ดปีค่ะพี่ไม่ใช่เจ็ดปีค่ะ
อะไรอ่ะ สิบเจ็ดปีนะ
ค่ะ
โอเคแต่ว่าเป็นเรื่องที่คุณแม่เล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะพี่
ถ้างั้นครับลองลองย้อนกลับไปวันนั้นหน่อยฮะว่าปุ้ยเนี่ยไปนั่งฟังอะไรคุณแม่คุณแม่เล่าเรื่องอะไรให้ฟังที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ต้องบอกชื่อโรงพยาบาลนะ
ค่ะพี่
อ่ะเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะคือตอนนั้นนะคะเหมือนว่าพอตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณแม่เขาก็จู่ๆคือมีไข้ขึ้นสูง
อืม ครับ
อืมแล้วทีเนี้ยคุณพ่อก็เลยแบบเป็นห่วงคุณแม่อะ
อ๋อ
คือคุณแม่ก็เลยแบบแจ้งกับคุณพ่อว่าคือเป็นไข้มาสักระยะหนึ่งแล้วแต่คือไปซื้อยามาทานแล้วมันไม่หาย
ครับ
อืมเขาก็เลยเหมือนว่าคุณพ่อก็เลยเป็นห่วงก็เลยขับรถพาคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลแห่งเนี้ย
อืม
อืมแล้วคือตอนนั้นนะคะคุณพ่ออะเขาจะต้องมีเหตุที่จะต้องคือเขาไปส่งคุณแม่ที่โรงพยาบาลตอนเช้าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็จริงๆอ่ะคุณพ่อบอกว่าคืนนั้นน่ะอยากอยู่เฝ้าคุณแม่
อืม
แต่คือว่าคุณพ่อเขามีเหตุที่จะต้องเดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัด
อาๆครับ
เรื่องของคุณย่าค่ะ อืมซึ่งมันก็สำคัญเขาก็เลยละทิ้งตรงนั้นไม่ได้
อืม
แล้วคุณพ่อก็แบบอืมพอถึงมือหมอแล้วเขาก็อุ่นใจด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมแล้วส่วนตัวหนูอ่ะกับพี่หนูจะมีพี่สาวใช่ไหมคะแล้วก็พี่ชาย
อา
ก็ช่วงนั้นน่ะสิบเจ็ดปีที่แล้วอ่ะหนูว่าติดสอบ
ครับ
กับพี่ๆทุกคนมันเหมือนเป็นดวงของแม่อะค่ะพี่
อ้อ
ที่เขาจะต้องมาพบกับสิ่งลี้ลับที่หนูจะเล่าเนี่ย
อืม
อืมพอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บคุณแม่เขาเป็นเหมือนเป็นปอดบวมอะพี่คุณหมอตรวจออกมา
ครับ ครับ
แล้วเขาก็เลยต้องแบบนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนั้นค่ะ
อา
แล้วหนูก็จะต้องแจ้งพี่อย่างนี้ว่าโรงพยาบาลเนี้ยที่คุณแม่เขาไปรักษาตัวคือคุณพ่อหนูว่าเขาเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง
ครับ
ค่ะแล้วคือคุณพ่อเขาก็เป็นเหมือน เป็นหัวหน้าแผนกซ่อมบำรุงค่ะพี่
อืม
ซึ่งก็จะมีโรงพยาบาลเนี้ยเป็นประจำขององค์กรนั้นๆนะคะพี่
อ๋อ โอเค สามารถเบิกได้ถูกไหม?
อืม ใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเป็นสวัสดิการของพนักงานค่ะพี่
เออๆครับ ๆ
แล้วก็เหมือนแบบให้ภรรยาและบุตรสามารถไปรักษาตัวที่เนี่ยได้
อืม
อืมเพราะฉะนั้นแล้วก็คือคุณพ่อก็จะคุ้นเคยกับ เขาเรียกว่าหมอกับพยาบาลนะคะ
ครับ
ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าไม่ว่าคุณแม่จะคลอดลูกหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ
ก็จะพักรักษาตัวที่เนี่ยอยู่ตลอด
ครับ
อืม เพราะฉะนั้นแล้วก็คือว่า จะคุ้นเคยกันดี แล้วก็จะมีผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่ง
อืม
ที่คุณแม่ก็คุ้นเคยดีในระดับหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ใช่ แล้วพอเสร็จทีนี้ก็คือว่า อืม คุณแม่ค่ะเขาก็เหมือนว่า เอ้ยไม่ใช่คุณพ่อหนูอ่ะเขาเหมือนว่าเขาทำงานในระดับสูงหน่อยใช่ไหมคะเขาก็จะแบบว่า
อา อา
เขาก็จะเหมือนจัดห้องแอดมิดเป็นห้องพิเศษให้คุณแม่
ครับ
ใช่ก็คือจะเป็นเตียงเดี่ยวเลย
อืม
แล้วคือทีเนี้ยภายในห้องอะค่ะ มันก็จะมีตู้เย็นมีทีวีมีห้องน้ำมีโซฟาอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเฝ้าไข้ปกติเลย
ครับ ครับ อืม
ค่ะ แล้วคืนเนี้ย คืนแรกอะค่ะ ที่คุณแม่เล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเขานอนพักรักษาตัวอยู่แล้วแม่ก็บอกว่า คุณแม่เขากำลังเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นพี่
อา
อืม แล้วคุณแม่บอกว่าเขาได้ยินเสียง เสียงเสียงเหมือนคนกำลังใช้ห้องน้ำอ่ะพี่
อา ๆ ครับ
คุณแม่เล่าว่าเป็นเสียงแบบเหมือนคนเปิด เปิดก๊อกน้ำอะค่ะ
อืม
ตรงอ่างล้างหน้า
ครับ
เป็นเสียงน้ำไหลเบาๆ
อา
คลอๆนะพี่ที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ
อา
อืม แล้วทีนี้คุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่กลัวค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขากลัวนะคะ แต่ว่าด้วยความที่แบบ
เออ
คือคุณแม่เขาก็อยากไปดูให้เห็นกับตาพี่
อืม ๆ ๆ
ว่ามันคืออะไรกันแน่แบบเนี้ย
ครับ
อืมเขาก็เลยแบบ พี่เชื่อไหม พอคุณแม่บอกว่า แม่ค่อยๆวาดขาก้าวลงจากเตียงอ่ะพี่
อา
อืม เสียงก๊อกน้ำที่มันไหลอ่ะ
ครับ
มันหยุด
อืม
อืม แม่ก็เลยบอกว่า คือพยาบาลน่ะเขาจะมีสายน้ำเกลือให้แม่ใช่ไหมพี่
ถูก
เขาก็ต้องลากเอาไอ้สายน้ำเกลือเนี้ย
อา อา
เดินไปที่ห้องน้ำด้วยค่ะ
ครับ
แล้วพอทีนี้แม่เขาเดินไปถึงห้องน้ำอ่ะ
อา
เขาก็ใช้มืออะดันประตูห้องน้ำเข้าไปผลักเข้าไปอะค่ะให้มันเปิดออก
ครับ ครับ
และแม่ก็เดินไปสำรวจดูภายในห้องน้ำอ่ะ
อา
ว่ามันมีอะไรที่มันผิดปกติไหม
ครับ
อืม มีน้ำรั่วซึมไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อา
แล้วแม่บอกว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติเลยพี่
น้ำก็ไม่ถูกเปิดอืม
ห้องน้ำมัน ไม่ค่ะ
ครับ
คือห้องน้ำแห้งสนิทเลย
อา
อืม อันนี้จากคำที่แม่เขาบอกเล่า แล้วแม่เขาก็บอกว่าเขาก็เดินไปเช็คดูตรง ต้นตอเสียงเลยอะที่เขาได้ยินน่ะมันมาจากอ่างล้างหน้าไงคะ
ครับ อืม
เขาก็บอกว่ามันก็ปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ครับ
อืมทีนี้แม่ก็บอกว่าเขาก็เดินกลับมา ล้มตัวลงนอนที่เตียงอ่ะพี่ตามปกติ
อา
อ่าทีนี้แม่ก็กำลังหลับตาลงเพื่อจะแบบ เคลิ้มหลับอ่ะพี่
ครับ
ทีเนี้ยแม่หนูว่าเขาบอกว่าเขาจะวาง ไอ้เสาแขวนน้ำเกลือเนี้ย
อา ๆ
อ่าไว้ที่ข้างข้างแขนของเขาอ่ะ
ครับ
อืมแล้วเขาก็จะแบบว่า เขาบอกว่า เขากำลังหลับตาใช่ไหมแล้วคือทีเนี้ยเขาบอกว่าล้อที่มันล้อคือมันจะมีล้ออ่ะพี่
อืม ตรงเสาน้ำเกลือมันจะมีล้อ ล้อไว้เพื่อลากอา
ใช่
ๆ
ใช่ไอ้ล้อสีดำๆอ่ะ
อา
เขาบอกว่า มันดังกึก
อืม
กึก กึกอย่างเงี้ย
อา
แล้วมันมี มันเหมือนมันไหลเลื่อนลงไปเองอ่ะพี่
ครับ
เลื่อนลงไปตรงข้างเอวของแม่
อา
อืมอันนี้ที่แม่บอก แล้วทีนี้แม่เขาก็เลยลืมตาขึ้นมาดู
ครับ
มันก็เลื่อนลงไปที่เอวจริงๆพี่ทีนี้เขาก็เลยเหมือนว่า
อืมๆ
แม่เขาบอกว่าเขาก็เลยเหมือนเอามืออ่ะ ดึงกลับมา
ครับ
ให้มาอยู่ข้างแขนดังเดิมเพราะว่าเขาบอกว่า เขากลัวว่าเดี๋ยวเวลานอนแล้วมันจะแบบ ยังไงอ่ะสายน้ำเกลือมันจะหลุดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเลื่อนมาไว้ในตำแหน่งที่เขาถนัด
อื ม ๆ ครับ
อืมแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า มันเหมือนเดิมพี่พอเขาหลับตาลงอ่ะ
อา
มันเหมือนมีการขยับของล้ออ่ะ
ครับ
เอง
อืม
แล้วมันก็เลื่อนลงไปอยู่ที่เอวเหมือนเดิม
ครับ
เขาก็เลยลืมตามองแล้วเขาก็เหมือนแบบลุกขึ้นมานั่งดูอ่ะพี่ว่า ล้อมันชำรุดไหมอันเนี้ย
เออ ๆ
อืมเขาก็เลยเหมือนหาเหตุผลมาหักล้างอ่ะ
ครับ
ว่าเออล้อคงชำรุดมั้งอะไรเงี้ยเขาก็เลยนอนไปไม่สนใจอะไรค่ะ
อา
ทีนี้ แม่เขาบอกว่าเขาก็หลับไปค่ะพี่ แล้วแม่เขาก็บอกว่า เขาฝัน
ครับ
อืมฝันเห็น เป็นผู้ชายคนหนึ่ง
อา
แล้วลักษณะของผู้ชายคนนี้ คือรูปร่างสูงใหญ่นะคะที่เขาเล่า
ครับ ครับ
บึกบึน อ่าผิวคล้ำ
อา
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าไม่ใส่เสื้อค่ะพี่
ครับ
อืมแต่ว่าใส่กางเกงของโรงพยาบาลนะคะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้สวมเสื้อนะคะ
ครับ
แล้ว ตัวของผู้ชายคนนั้นน่ะแม่เขาบอกว่า มันเปียกโชกไปด้วยน้ำอ่ะทั้งล่างเลย
หือ อืม
อืมตั้งแต่หัวจรดเท้าของผู้ชายคนนั้นน่ะแม่บอกว่าเปียกโชก
ครับ
อืมแล้วเขาก็บอกว่า เขาว่าตกใจมาก
อา
คือเหมือนแบบว่า เขาบอกว่าเขาไม่ไม่ไม่สามารถขยับตัวได้เลยอ่ะพี่
ในความฝันน่ะนะ ถูกไหม?
ใช่ใช่
อืม ๆ
ที่ที่แม่บอกอ่ะเขาบอกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเหมือนว่า มายืนตรงปลายเตียงแม่
ครับ
แล้วก็ ยืนมองแม่อยู่แบบนั้นนะคะพี่
อา
อืมทีนี้แม่ก็บอกว่าเขากลัวเพราะว่าคือมองด้วยสายตาที่แบบแม่เขาบอกว่ามองแม่มาด้วยสายตาที่แข็งดุก้าวอ่ะ
ครับ
อืมแล้วเขาก็บอกว่า เขากลัวแม่เขากลัวมากเขาก็เลยเหมือนสวดมนต์ภาวนาในใจอ่ะพี่
อา
เพื่อให้มันหลุดพ้นจากตรงเนี้ย
ครับ
แล้วพอทีเนี้ยแม่เขาสวดมนต์น่ะมันก็ได้ผลพอทีนี้แม่เขาหลุด เขาเหมือนเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้อ่ะ
อืม
แล้วเขาก็ลุกขึ้นมานั่งเหมือนแบบ เขาบอกเขาก็เหงื่อแตกท่วมตัวเลยอ่ะเขาตกใจมากอ่ะแล้วเขาก็มองไปที่ปลายเตียงอ่ะที่เขาเจอผู้ชายคนนั้นน่ะแล้วก็บอกเขาไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย
อาๆอา ครับ อืม
อืม ทีนี้เขาก็เลยเหมือนแบบยังไงล่ะ เหมือนนั่งทำใจอ่ะพี่
ครับ
นั่งทำใจแป๊บหนึ่งว่าสิ่งที่เจอมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเขาก็บอกว่า เขาเหมือนตัดสินใจ เปิดไฟตรงหัวเตียงอ่ะพี่
ครับ
แล้วเขาก็ลุกเลยนะคะลุกเพื่อไปดูว่า
อา
ตำแหน่งที่เห็นผู้ชายคนนั้นน่ะมันมันคืออะไร
เหรอ เออ ๆ
อืมแล้วทีนี้แม่เขาบอกว่าไงรู้ไหมพี่เขาบอกว่าเขาเห็น เห็นเป็นเหมือนลักษณะ เหมือนเป็นรอยคราบน้ำที่มันหมาดอะพี่
อุ๊ย ตรงปลายเตียงอะนะ
อ่า เออเออเป็นเป็นลักษณะเหมือนเป็น
อา
หนูจะอธิบายยังไงเหมือนเป็นคล้ายๆวงกลมอะ
อะฮะ เหมือนคนป
แต่ไม่ใช่วงกลมเป๊ะนะพี่เหมือนมันมีคนมายืนตรงนั้นจริงๆอะนะที่แม่บอกแต่ว่า
อา
มันเป็นลักษณะน้ำที่หมาดแล้ว
ๆ ครับ
อืมเหมือนเป็นร่องรอยอะ ทีนี้แม่เขาก็บอกว่าเขา กลัวมาก แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงได้อ่ะพี่
อืม ครับ
อืมทีนี้เขาก็เหมือนว่าเขาหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้อ่ะ เขาก็แบบเดินกลับมานั่งที่เตียง
อา
แล้วเหมือนตั้งสติกับตัวเองแบบ ว่าสิ่งที่มันเจอคืออะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแบบ มันทำอะไรไม่ได้พี่มันก็เลยต้องแบบล้มตัวลงไปนอนตามเดิมที่เตียงอ่ะ
อา
อืมทีเนี้ยแม่เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาเคลิ้มหลับอ่ะเหมือน กำลังจะครึ่งหลับครึ่งตื่นอ่ะ
ครับ
จากที่เขาแบบพลิกตัวพลิกพลิกตัวไปมาสักพักอะค่ะ
อา
แล้วเขาก็เหมือนอยู่ในภวังค์อะพี่
อา
เขาบอกว่าเขาไม่สามารถลืมตาได้เลยนะคะ
ครับ
เขาได้ยินเสียง เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงดังมาจากในห้องน้ำ
เออ ๆ
เป็นเสียงผู้ชายเหมือน อืมเหมือนลักษณะเหมือนไอ
ครับ
ที่เขาบอก
อืม
ดังมาจากห้องน้ำค่ะ เขาบอกว่าเป็นเสียงไอที่ดังชัดเจน
อา
อ่าแล้วไอดังติดต่อกันที่เขาบอกนะคะ
ครับ
และแม่ก็บอกว่าเขากลัวแต่ว่าเขาลืมตาขึ้นมามองไม่ได้
อา อืม
แบบไม่สามารถที่จะขยับตัวได้
ครับ
เขาก็ได้แต่แบบสวดมนต์ในใจอ่ะจนแม่บอกว่าเสียงนั้นน่ะมันเงียบหายไป
อืม
แล้วทีนี้แม่เขาก็หลับไปด้วยแบบ ฤทธิ์ยาของเขาอะพี่เขาก็หลับไปเลยจนถึงรุ่งเช้า
ครับ
อืมทีนี้พอตอนเช้าอ่ะ แม่เขาก็เจอกับ ผู้ช่วยพยาบาลคนเนี้ย
อา
คนที่แม่เขาเนี่ย อืมคุ้นเคยเนี่ย
ครับ
เขาก็แบบมาเช็ดตัวให้แม่อย่างเงี้ยค่ะ อืมแล้วเขาก็มองแม่แล้วเขาก็บอก เหมือนเขาแม่บอกว่าเหมือนเขามองแม่แปลกๆพี่
อา
อืมมองสายตาแบบว่าแปลกๆแล้วเขาถามว่า เมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหมคะ
ครับ
แม่ก็เหมือนพูดมาด้วยความคุ้นชินอะพอเห็นหน้าค่าตากันมาบ้างเงี้ยเขาก็บอกว่า
อา ๆ
เขาบอกว่าเขาเลยตัดสินใจพูดออกไปเลยนะพี่
ครับ
เขาบอกว่า หลับไม่สบายค่ะ
อา
เหมือน เหมือนแม่เขาบอกเหมือนเขาเจออะไรแปลกๆค่ะ
ครับ
อืมแล้วแม่เขาบอกว่าผู้ช่วยคนนั้นน่ะ ทำลักษณะแบบว่า หลุบเปลือกตาลงอ่ะพี่
อา
เหมือนหลุบเปลือกตาลงนิดนึงอ่ะ
อืม
อืมแล้วเขาก็บอกว่า เข้ามานอนพักรักษาตัวเนี่ย ได้นำพวงมาลัยอะไรที่แบบมาวางหัวเตียงมากราบไหว้บ้างไหม
ครับ
อืมแม่ก็บอกว่าเปล่าแล้วทีนี้แม่ก็เห็น
อา
เห็นปฏิกิริยาแปลกๆอ่ะ
ครับ
อืมแม่ก็เลยถามไปค่ะว่ามันมีอะไรหรือเปล่าคะ
อา
ห้องเนี้ยอืมแม่ถามไปอย่างนี้ทีนี้ผู้ช่วยก็บอกว่า
ครับ
อ๋อเปล่าค่ะเปล่าค่ะแล้วเขาก็เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
โอ้โฮอาการ
แล้วเขาก็เดินออกไปเลย
อาการแปลก ๆ อืม
อืมแล้วเขาก็เดินออกไปจากห้องปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บเสร็จ
ครับ
ทีเนี้ยแม่บอกว่าเขา หลับไปด้วยฤทธิ์ยาอันนี้ตอนเช้าเลยนะพี่เก้าโมงสิบโมงเลย
อะฮะอา อา
อืมแล้วเขาก็บอกว่าแม่เขาบอกว่าเขาเห็น เขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนนั้นน่ะคนเดิมกับเมื่อคืนน่ะ
ครับ ครับ
มานั่งทับ อืมมานั่งทับแบบขึ้นคร่อมร่างแม่ไว้เลยอะค่ะพี่
เหรอ อุ๊ย
อืมแล้วเขาเป็นผู้ชายที่ตัวใหญ่หนาที่แม่เล่าอ่ะ
เออ ครับ
อืมแล้วเขาก็ เอามือของเขาอ่ะ
เออ
ทั้งซ้ายและขวาเลยนะพี่
ครับ
เหมือนเท้าค่อมร่างแม่ไว้ค่ะ
อา
แล้วก็ ก้มหน้าลงมาหาแม่
ครับ
ก้มหน้าลงมาใกล้ๆเลยอ่ะ
เออ
อืมแล้วทีนี้แม่เขาบอกว่าเขารู้ว่าเขาโดนอำละ ในในในความรู้สึกของเขาค่ะเขารู้แล้วว่าเขาโดนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมแต่เขาไม่สามารถขยับตัวได้ไม่สามารถที่จะร้องให้ใครช่วยได้เลยพี่
อืม ครับ
เขาบอกว่าเขาอึดอัดและทรมานมากๆเลยอะ
อา ๆ
ช่วงเวลานั้นน่ะ แล้วทีเนี้ย ผู้ชายคนนั้นน่ะ ตัวเขาเปียกไปด้วยน้ำอ่ะ
ครับ
ที่แม่เล่าอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าใบหน้าของผู้ชายคนนั้นน่ะมันก็เปียกน้ำ
อืม
หัวหูอะไรอย่างเงี้ยพี่เปียกชื้นน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อา ๆ ๆ
อืมแล้วแม่บอกว่าที่เขาก้มหน้าลงมาใกล้อย่างเงี้ยไอ้น้ำที่เกาะที่หน้าเขาอะมันหยดลงมาโดนหน้าของแม่
โอ้โฮ เออ ๆ
หยดลงมาที่แม่เล่านะคะหยดลงมาทีละหยด
ครับ
ทีละหยด
อืม
ทีละหยดอืมแล้วก็มันโดนแก้มแม่โดนคางแม่โดน
อา
หัวตาของแม่อย่างเงี้ยค่ะพี่
อา ๆ
อืมแล้วแม่เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงผู้ชายคนนั้นน่ะพูดว่า
ครับ
ออกไปจากเตียงกู
ออกไปจากเตียงกู อืม
อืมออกไปจากเตียงกูเป็นเสียงพูดใหญ่ๆดุๆเข้มๆแต่แม่บอกว่าอะไรรู้ไหมพี่แม่บอกว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้ขยับปากนะ
ครับ อ้อ
อืมที่แม่บอก
ครับ
แล้วแม่เขาก็บอกว่าเขาจำหน้าผู้ชายคนเนี้ยได้จนถึงทุกวันนี้พี่
เหรอ อ้อ
อืมเขาจำหน้าได้เลยเพราะว่ามันระยะแบบใกล้มาก
ครับ
อืมทีนี้พี่เชื่อไหมจังหวะนั้นน่ะที่แม่เขากำลังแบบหวาดกลัวสุดขีดอะพี่
อา
ทั้งที่มันเป็นเวลาเช้านะพี่คิดดูแล้ว
อา ๆ
ขณะที่แม่เขากำลังพยายามดิ้นทุรนทุรายต่อสู้กับผู้ชายคนเนี้ย
อะไรก็ไม่รู้อะ อืม
อืมเพื่อต่อสู้เพื่อให้มันหลุดอะ
ครับ
ที่แม่เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงคนเปิดประตูเข้ามาค่ะ
อ้อ
แล้วเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงรองเท้าอ่ะเดินเข้ามา
ครับ
ซึ่งลักษณะการเดินอ่ะก้าวเข้ามาที่เตียงของแม่มันไม่ใช่การเดินเข้ามาเพียงคนเดียว
อ้อ อ้อ
อืมพอทีเนี้ยพอแม่เขาได้ยินคำสนทนาแม่รู้แม่เขาเลยรู้ว่ามันเป็นเสียงพูดของหมอกับพยาบาลค่ะพี่
อ๋อ เหมือนเข้ามาตรวจ อืม
อ่ะฮะทีนี้แม่เขาบอกว่าเขาได้ยินหมอถามพยาบาลว่าคนไข้หลับไปนานยังครับเตียงนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นการสนทนากันอ่ะ
ครับ ครับ
อืมทีนี้แม่เขาบอกว่าเขาได้ยินพยาบาลอ่ะตอบโต้ด้วยนะ
อืม
นานแล้วค่ะหมออืมหลับไปนานแล้วแล้วแม่เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงการพูดคุยของทั้งสองคนเนี้ยได้ยินหมดเลยนะคะว่าพูดว่าอะไรบ้าง
อา อา
แล้วหมอก็พูดขึ้นมาว่างั้นเราไปห้องอื่นกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาตรวจห้องนี้
ครับ
อืมเหมือนหมอกับพยาบาลจะเข้ามาประเมินอาการอะไรแบบเนี้ย
อา
พี่เชื่อไหมพอแม่เขาได้ยินเสียงว่าเสียงฝีเท้ารองเท้าคัชชูของคุณหมออ่ะ
ครับ
เออกับเสียงรองเท้าของนางพยาบาลอ่ะ
อา
กำลังเดินห่างแม่ออกไปออกไป
ครับ ครับ
กำลังเดินไปที่ประตูอ่ะทีเนี้ยแม่เขาบอกว่าในใจเขาอ่ะเหมือนล่ำร้องพี่เหมือนล่ำร้องว่าให้หมอกลับมาก่อนมาช่วยเขา
อา อา ๆ ๆ ๆนึกออกอื
มาช่วยด้วยมาช่วยด้วยแบบเนี้ยพี่
มๆ ๆ
อืมแล้วแม่เขาก็ได้ยินเสียงประตูลูกบิดอะเปิด
ครับ
เปิดออก
ครับ
ขณะที่ผู้ชายคนนั้นยังอำแม่อยู่เลยนะ
เหรอ?
อืมยังอำแม่อยู่ยัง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 ค่อมร่างแม่อยู่แล้วก็จ้องหน้าแม่อยู่อย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
อ่าทีนี้แม่เขาก็บอกว่าเขานึกในใจว่าเขาบอกว่าเขาต่อสู้อ่ะ
ครับ
ทั้งสวดมนต์ทั้งยังไงมันไม่หลุดพี่
อืม อืม
ไม่หลุดเลยอ่ะเขาเลยบอกสิ่งสุดท้ายที่เขานึกได้อ่ะคือใบหน้าของยาย
ครับ
อืมเขาก็บอกว่าแม่ช่วยหนูด้วยนะแม่ช่วยหนูด้วย
อา อา
ท่องอยู่สองครั้งได้และแม่เขาบอกว่าหน้ายายลอยขึ้นมาในห้วงเขาเลยอ่ะ
ครับ อา
เหมือนอารมณ์คนจะขาดใจแล้วอ่ะพี่สู้กับสู้กับผู้ชายคนเนี้ยอืมคือเหมือนเขาแบบไม่ไหวแล้วอะทีเนี้ยพอเขาท่องถึงยายได้สองครั้งอ่ะผู้ชายคนนี้หลุดหลุดเลย
ครับ อา ครับ
อืมพอทีนี้ร่างของผู้ชายคนนั้นน่ะหายไปอ่ะแม่เขาเหมือนได้สติอ่ะแล้วเขาก็เหมือนรีบเด้งลุกขึ้นมาจากเตียงอ่ะพี่ลุกขึ้นมานั่งเลยอ่ะแล้วเขาก็แบบตะโกนออกไปสุดเสียงแบบเหมือนอารมณ์คนหวาดกลัวสุดขีดอ่ะ
อื ม ๆ อา
อืมว่าหมอหมออย่าเพิ่งไปค่ะหมอหมอหมอเรียกแบบอย่างเงี้ย
อาๆๆ ครับ
อืมเรียกแบบปากคอสั่นสุดเสียงเลยอ่ะทีเนี้ยแม่บอกหมอที่กำลังเปิดประตูลูกบิดอ่ะชะงักอืมชะงักพร้อมๆกับพยาบาลเลยค่ะ
อา
แล้วทีเนี้ยพอชะงักเสร็จอ่ะทั้งหมอและพยาบาลหันกลับมามองที่แม่พร้อมๆกัน
ครับ
อืมแล้วทีนี้หมอกับพยาบาลก็รีบเดินเข้ามาหาแม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วหมอก็ถามขึ้นมาก่อนเลยว่าเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมแม่เขาเหมือนละล่ำละลักพูดจาไม่รู้เรื่องอ่ะ
ๆ ครับ
เขาเหมือนพูดมั่วลิ้นพันกันอุตลุดเลยอ่ะพูดผิดพูดถูกพี่
อืม อืม
เขาบอกแม่เขาบอกว่าเขาจำได้ว่าเขาคว้ามือพยาบาลไว้แน่นเลย
ครับ
แล้วเขาบอกหมอคะหมอคะผีหลอกหนูผีหลอกหนูหมอ
อา ๆ
อืมแล้วแม่บอกว่าเขาเห็นพยาบาลน่ะสบตากับหมอแวบหนึ่งพี่
ครับ
อืมสบตากันเลยนะแล้วเหมือนพยาบาลเขาบอกว่าให้แม่ใจเย็นๆก่อนนะคะอย่างเงี้ย
อา
อ่าแล้วทีนี้หมอก็ชิงพูดขึ้นมาเลยว่าฝันไปมั้งครับ
ครับ
อืมอะไรประมาณเนี้ยพี่แล้วเขาก็บอกแม่เขาก็บอกว่าเขาส่ายหน้าแบบส่ายหน้าละลัวเลยอะ
อา อา
แบบส่ายหน้าปฏิเสธหมอว่าเขาไม่ได้ฝัน
ครับ
อืมพยาบาลก็ดึงมือออกจากมือแม่ค่ะแล้วก็มาลูบหลังลูบไหล่เหมือนอารมณ์เชิงปลอบประโลมให้ใจเย็นๆน่ะ
อืม เออ ๆๆครับ
อืมให้ค่อยๆพูดให้ค่อยๆตั้งสติ
ครับ
ทีเนี้ยแม่เลยเหมือนพูดแบบยืนยันกับหมอหนักแน่นเลยว่าเขาไม่ได้ฝัน
อืม
พร้อมทั้งบอกว่าแม่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ฝันจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาได้ยินคำสนทนาทั้งหมดเลย
ครับ อา
ที่หมอพูดกับพยาบาลเขาทวนคำให้ฟังเลยนะคะว่าเขาได้ยินยังไง
อืม ครับ
พี่เชื่อไหมว่า พอหมอกับพยาบาลได้ยินอย่างนั้นน่ะเขาเหมือนมองหน้ากันน่ะ อืมแล้วเขาก็บอกว่า
อึ้ง ๆ อืม
คือแม่เขาเล่าไงคะว่าเขาได้ยินคำพูดทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะตื่นขึ้นมาเรียกหมอได้เขาเล่าอย่างนี้
อา อา
อืมแล้วทีนี้เหมือนหมอหน้าถอดสีแล้วเขามองสบตากับพยาบาลพี่แม่ก็ยืนยันแบบเสียงระรัวว่าหนูไม่ได้ฝันนะคะหมอ
อา
หมอบอกใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับค่อยๆพูดอืมเดี๋ยวก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเขาบอกว่าหมอบอกพักผ่อนเนาะไม่มีอะไรหรอก
ครับ อืม
อืมเชื่อหมอเชื่อหมออย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาทั้งคู่ก็เดินออกไปค่ะหลังจากขนาดที่แม่พยายามยืนยันกับแม่แล้วนะว่าแบบเขาเอ้ยเขาพยายามยืนยันกับแม่แล้วว่าห้องเนี้ยไม่มีอะไรเขาก็เดินออกไปเลย
อา อา
อืมทีเนี้ยเขาบอกว่าแม่ฝันไปเองไม่มีอะไร
ครับ ครับ
คือไม่สนใจคำพูดของแม่ที่พยายามพยายามยืนยันหนักแน่นเลยอะค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้แม่ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะไปถามใครอะพี่
อา
อืมทีนี้พอผู้ช่วยเข้ามาเขาก็เลยคิดว่าเขาได้โอกาสแล้ว
ครับ
เขาก็เลยเหมือนตัดสินใจถามออกไปเลยอะ
เออ
อืมว่าห้องเนี้ยที่แม่มาพักเนี่ยมีอะไรเหรอ
ครับ
เพราะเขาจำได้ว่าผู้ช่วยทักเขาเรื่องพวงมาลัย
อา ๆ ใช่ ๆ ถูกต้อง อืม
อืมแล้วด้วยความที่ก็เห็นหน้าค่าตากันมาก่อนเขาก็เลยตัดสินใจถามเลย
อา
อืมยิงตรงเลยว่ามันมีอะไรห้องเนี้ย
ครับ
ตอนแรกอะพี่เชื่อไหมผู้ช่วยยืนยันค่ะว่ายืนยันเสียงแข็งเลยนะพี่
ครับ
ว่าห้องเนี้ยไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณคิดไปเอง
ครับ
อืมทีเนี้ยแม่เขาก็ยืนยืนกรานหนักหนักแน่นเลยอะว่าเขาเจอจริงๆแล้วเขาเจออย่างไรบ้างเขาเล่าให้ผู้ช่วยฟังทั้งหมดเลยนะ
อ้อ ครับ
ว่าเขาเจอยังไงบ้างและแม่บอกว่าขณะที่เขาเล่าอ่ะผู้ช่วยทำหน้าแบบคือเหมือนฟังแม่ไปทำตาปิดๆไปอ่ะพี่
อืม ๆ เหมือนมีอะไรแต่ไม่ไม่กล้าพูด
อืมแล้วทีนี้
อืม
อืมแล้วทีนี้แม่เขาบอกว่าแม่เขาเลยใช้มาตรการสุดท้ายพี่
ครับ อา
คือใช้มาตรการอ้อนวอนเลยอะ
ครับ
ว่าบอกมาเถอะในฐานะที่แบบเราเรารู้จักกัน
อืม
อืมทีเนี้ยแม่บอกว่าขอร้องให้บอกให้บอกแม่ทีว่าห้องนี้มันมีอะไรหรอ
ครับ
ผู้ช่วยบอกแม่ว่าไงรู้ไหมพี่
ว่าไง?
เขาพูดขึ้นว่าไม่ใช่ห้องนี้หรอกที่มีผี
อา
แล้วเขาก็พูดต่อว่าแต่ว่าเตียงที่คุณนอนต่างหากที่มีผี
เหรอ?
อ่ะฮะเขาบอกว่าไม่ใช่ห้องนี้หรอกที่มีผีแต่ว่าเตียงคุณนอนต่างหากที่มันมีผี
เออ ๆ ครับ อา
อืมเขาเล่าว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะพี่
ครับ
ตัวใหญ่ๆหนา
โอ้โฮ ตรงกับแม่เลย
ๆอืมเขาบอกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเสียชีวิตที่บนเตียงที่แม่นอนเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ
อืมเขาบอกว่าเป็นตะคริวและจมน้ำที่เขาบอกนะคะ
อ๋อ ตะคริวต้องจมน้ำ อืม ๆ
อ่าที่เขาบอกจากที่เขาบอกมาเขาบอกแบบนี้
ครับ
ทีนี้พอแม่ก็เลยรับรู้แล้วว่าเขาคงเจอแล้วเขาคงไม่ได้คิดไปเอง
อา
อืมทีนี้พอแม่เขาออกมาจากโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเขาก็ไปทำบุญให้ผู้ชายคนนั้นแล้วหนูก็จะบอกพี่ว่าแม่หนูอ่ะไม่ว่าเขาจะเจอวิญญาณแบบไหนก็ตามอ่ะแม่หนูเขาเป็นคนใจบุญเนี่ยคะ
ครับ อา อา
เขาทำบุญให้ตลอดเลยนะทุกดวงวิญญาณที่เขาเจอ
ครับ ครับ
ทีเนี้ยหนูคิดว่าเรื่องไอ้เสาแขวนน้ำเกลือพี่
อ้อ ครับ
อันเนี้ยคุณแม่เขามาวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์เล่นๆดูว่า
เออ คิดว่าอะไร? อืม
เขาคงห่วงที่วางเสาของเขาหรือไม่เขาก็มามาทำให้แม่รู้ว่าเขามีจริงอ่ะพี่อันนี้ที่วิเคราะห์นะ
ครับ
เออเลยมาเลื่อนแบบไอ้เสาน้ำเกลือเข้าออกแบบเนี้ยไม่ให้ทับที่ของเขาแบบเนี้ยค่ะ
อ้อ อ้อ ก็อาจเป็นไปได้
ค่ะพี่เรื่องก็มีเท่านี้ค่ะพี่
โอเค ถ้างั้น อ่า ขออนุญาตถามนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ คือ เอ่อ ที่เหมือนกับผู้ช่วยเปล่า มา มา มาเล่าความจริงตอนหลังว่าทั้งหมดเป็นอะไรยังไงเนี่ย คือแม่ก็ อ๋อ ขึ้นมา เพราะว่าไม่ว่าจะในความฝันก็ดี หรือว่าเห็นด้วยตาเนื้อของตัวเองก็ดี ตอนที่เขามาขึ้นคร่อมคุณแม่เนี่ย เหมือนเหมือนมาอำเนี่ย
อืม
เป็นลักษณะผู้ชาย ล อ่า ร่างดำ ๆ ตัวหนา ๆ ไม่ใส่เสื้อ ใส่แต่กางเกงโรงพยาบาล แล้วก็ตัวเนี่ยเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ
อื ม
นั่นก็ตรงกับที่ผู้ช่วยเขาบอกนะว่า คนที่นอนเสียชีวิตเตียงเนี้ย คือเขาเป็นตะคริวแล้วก็จมน้ำ ถูกไหมครับ แล้วก็มาส่งที่โรงพยาบาล แล้วก็น่าจะเสียชีวิต อ่า คาเตียงเตียงนั้นที่แม่ไปนอนอยู่ ซึ่งทุกอย่างตรงกันหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะพี่
แล้วเหมือนกับดวงวิญญาณเนี่ยยังคงหวงเตียงอยู่ แม่มาเพราะว่าตามที่ปุ้ยเล่าให้ฟัง ก็คือเหมือนเขาบอกว่า "ออกไปจากเตียงกู" นั่นคือเขามาทวงเตียงเขา มันก็ไปตรงกับพี่ผู้ช่วยอีกบอกว่า "เฮ้ย เข้ามาเนี่ย เอาพวงมาลัยมาแขวนไหว้เตียงหรือยัง ขอหรือยังหรือว่าซื้อเตียงหรือยัง"
อืม
แต่แม่ก็ยังไม่ได้ทำถูกไหมครับ?
ใช่ค่ะคือแม่เขาบอกว่าเขาเขาลืมเขาลืมตรงนั้นไปเลย
อืม ครับ ครับ
อืม
อ้อ ล จนทำให้เป็นที่มาของเรื่องที่แม่ไปเจอมาเนาะ คือจะบอกงี้ หลายคนเนี่ยไปนอนต่างที่ต่างถิ่นนะ ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาก็ลองซื้อ ซื้อ ซื้อที่หน่อย ซื้อเตียงหน่อย หรือว่าลองขยับเขยื้อนเตียงให้มันเปลี่ยนองศา เปลี่ยนมุมดูหน่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อความสบายใจ หรือว่าถ้าไปนอนโรงพยาบาลเนี่ย ก็หาซื้อพวงมาลัยให้ญาติเนี่ย ซื้อพวงมาลัยมาให้หน่อย ก็ไหว้ตรงหัว หัวเตียงพวงมาลัย เอ่อ บอกว่าขอ ขอ ขอมาพัก ขอมารักษาที่นี่หน่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะ น่าจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะพี่
อะฮะ เรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้เนาะ
ค่ะพี่
ฟังไปลุ้นไป ขอบคุณมากเลยครับปุ้ย นะครับ ปุ้ยเป็นคนเล่าเรื่องเข้าใจง่ายหมดเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องสรุปอะไรถามอะไรมากมายเลย แล้วก็ขอบคุณจริง ๆ นะ วันหลังมีโอกาสมาเล่ากันใหม่นะ
อ๋อมีเรื่องแม่เนี่ยค่ะเยอะเลยพี่
ได้น้องขอบพระคุณมากครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ฟังผีแบบสดๆ ได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป